ดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนันตา ราชเสมานาเขเตสมันตา สัตโยชนะสหสหสานิสังฆาชาลปริเขเต ราคันตุสุราคันตุ
กล่าวพร้อมกันมีคำบูชานะคะคำบูชา อิติปิโสภควา
อิติปิโสภควา
นะมามิหัง
นะมามิหัง
ตังภควันตัง
ตังภควันตัง
พุทธเมตตัง
พุทธเมตัง
อิติปิโสภควา
อิติปิโสภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
วิชาจารณสัมปันโน
วิชาจารณสัมปันโน
สุขโต
สุขโต
โลกวิทู
โลกวิทู
อนุตตโร
อนุตตโร
ปุริสธรรมสารถิ
ปุริสธรรมสารถิ
สัทธา
สัทธา
เทวมนุสสานัง
เทวมนุสสานัง
พุทโธภควาติ
พุทโธภควาติ
พุทธเมตตัง
พุทธเมตัง
จิตตังมะมะ
จิตตังมะมะ
พุทธพุทธานุภาเวนะ
พุทธพุทธานุภาเวนะ
ธัมมะเมตตัง
ธัมมะเมตัง
จิตตังมะมะ
จิตตังมะมะ
ธัมมะธัมมานุภาเวนะ
ธัมมะธัมมานุภาเวนะ
สังฆเมตตัง
สังฆเมตัง
จิตตังมะมะ
จิตตังมะมะ
สังฆสังฆานุภาเวนะ
สังฆสังฆานุภาเวนะ
ขอพระพุทธานุภาพ
ขอพระพุทธานุภาพ
ธัมมานุภาพ
ธัมมานุภาพ
สังฆานุภาพ
สังฆานุภาพ
พุทธบารมี
พุทธบารมี
ของพระพุทธเมตตา
ของพระพุทธเมตตา
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้บูชาแล้ว
ได้บูชาแล้ว
จงมีอานุภาพ
จงมีอานุภาพ
พลานุภาพ
พลานุภาพ
บุญญาฤทธิ์
บุญญาฤทธิ์
อันยิ่งใหญ่
อันยิ่งใหญ่
อำนวยพร
อำนวยพร
ส่งผลให้ข้าพเจ้า
ส่งผลให้ข้าพเจ้า
จงตั้งมั่น
จงตั้งมั่น
ในสัมมาทิฏฐิ
ใน สัมมาทิฏฐิ
ตลอดชีวิต
ตลอดชีวิต
ขอให้ครอบครัว
ขอให้ครอบครัว
ธุรกิจการงาน
ธุรกิจการงาน
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
จงชนะตลอด
จงชนะตลอด
ปลอดภัยตลอด
ปลอดภัยตลอด
ร่ำรวยตลอด
ร่ำรวยตลอด